พานนี้ สะพานนี้ก็ทำไปข้ามไปนาไปอะไรเนาะ อ๋อ เท่มากเลย นี่แหละวิถีอีสาน เฮาก็มีพวกยกยอมีสะดุ้งนี่แหละ ตอนมื้อแลง สะดุ้ง น้ำหลากน้ำมากกับใส่สะดุ้งนี่ บรรยากาศยามค่ำยามแลงมาฝากมาต้อน มาให้เบิ่งกัน ธรรมชาติบ้านเฮา นี่ก็เป็นเพิง ใส่สะดุ้งนี่ล่ะ อ๋อ ปึ๊บ โอ้ น่ารักดีจัง ยกสะดุ้ง ได้ไหมครับ <laughs> ผมเดินเข้ามาเล่น มาดูที่ นี่แหละ แปลงป่าอ้อยนี่ ไม่ได้เลยเนาะ ยกสะดุ้ง ส่วนมากได้ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาขาวน้อยนี่ติ อยู่บ้านเรานี่ติครับ ใช่ไหม บ้านม้า ผมให้พวกน้าเขาทำอ้อยตรงนี้ อ้อยไม่ขึ้นเลยเนาะ ผมไม่ได้เข้ามาดูสักที อ้อยแกตายหมดเลย โอ้ ใช่ไหมฮะ ผมนึกว่ามันตายตั้งแต่ตอนเกิด เพิ่งตายตะกี้นี่ ตอนน้ำท่วมเยอะๆ ใช่ไหม โอ้ ผมนึกว่าเห็นแต่ริมถนนว่ามันขึ้นดี ที่ไหนได้มันขึ้นไม่ดีเลยเนาะ มันตายหมดเลย ดีแต่ตอนเลาะถนน <laughs> น่าสงสารแกจัง มาบ่อยไหมครับ ถ้าได้ปลาอะไรครับน่ะ ปลาขาวสิฮะ ปลาขาว บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีจัง สะดุ้ง อันสะดุ้งนี่ใหญ่นี่ถูกไหมฮะ ถ้าใส่ อ๋อ ถ้าน้ำเยอะๆ น่ะสิฮะ เขาเรียกว่าคลองอะไรครับน่ะ คลองน้ำนี่คลองอะไรนะเขาเรียก ฮะ น้ำยาม อืม มันมาจากไหนมันมาจากเขื่อนน้ำอุ่นเนี่ย ไม่มาจาก <laughs> มันมาโอ้คลองแถวนี้ติ น้ำยาม อืม คลองน้ำยาม โอ้มันน้ำเยอะหน้านั้นมาก็น้ำเยอะเยอะผมเห็นนะผมผ่านมา โอ้ถูกนี่ว่าตอนถูกก็ถูกแบบนี้เนาะ เราไม่ได้เอาเหยื่ออะไรใส่เนาะ <laughs> วันนี้เอาเหยื่อใส่ เออบรรยากาศดีจังอะ <laughs> ถ้ายกตอนถูกถูกเยอะไหมก็ถูกเยอะอยู่ติ ช่วงค่ำกับช่วงตอนนี้อันไหนถูกดีกว่ากัน โอ้ค่ำๆมันติ โอ้ย โอ้โหโอ้ทางนั้นก็มีติฮะ เดี๋ยวผมเดินไปได้หน่อยกัน ผมมาดูที่เฉยๆดอกผมมาดูที่นี่ป่าอ้อยนี่ มันเท่มากเลย สะพาน โอ้สะพาน โรแมนติกเลยสะพาน <laughs> โอ้ จะได้มาข้ามประจำอยู่เนาะ โอ้แน่นอนเลย ต้องมาหาถ่ายรูปเล่นทีนี้ บรรยากาศดีลำน้ำยาม ได้หรือยังครับหรือว่าเพิ่งจะมาเหมือนกัน อ๋อตีอ๋อ โอ้สะพานเท่มากเลย อืม ผมให้เขา โอ้โอ้ถ้าถูกแบบนี้นะถูกเลยโอ้ยังดีถูก เออ เออ อันที่เขาเอาดางเอาอะไรมาใส่เธอถูกไหมที่แก โอ้จริง อืม อ๋อ อืม บรรยากาศดีจัง อืม <laughs> ถูกเยอะอีนี่ โอ้ถูกเยอะจริงๆได้หลาย อืม นั่นน่ะ ถ้าถูกเยอะเป็นสนุกดีเนาะ โอ้ถ้าได้เกือบเป็นกระป๋องนั่นก็ได้อะ จะได้เกือบกระป๋องนั่นน่ะ โอ้เท่มากเลยสะพานนี้ สะพานนี้ก็ทำไปข้ามไปนาไปอะไรเนาะ อ๋อ
ออกมาสำรวจโลก ยามแลง
<laughs>
มาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านบ้าน มาเบิ่งนา ที่ให้พวกน้าเพิ่นเช่าเฮ็ดอ้อยแถวแถวนี้ เพิ่นเฮ็ด แล้วก็โดนน้ำท่วม เบิดแอดแลดเลย
โอ้ย นางสารแกเนาะตายหมดเลยอ้อยอ่ะโอ้ตาย ได้ปลา นู่นนะสะดุ้งเล็กนะ ถูกเฉยเลยปลาขาว ไม่ใส่
น้ำไหลปองมันน้ำไหล
เออ ตอนนั้นน้ำมันไหล คนนี้แกได้เป็นกระป๋องเลยอ่ะ ตักทีเดียวได้ก็เป็นกระป๋อง นี่ ผมไปละตาสวัสดีครับ ไปกัน <laughs> ไปกัน โอ้บรรยากาศดีเลย ครับ ปลาน้อยน้ำน้อย โอ้ตาย
แล้วอยู่กรุงเทพหรืออยู่ไสนี่
ผมอะ ออฟฟิศผมอยู่สว่างนี่ฮะ อยู่สว่างก็มี โอ้ตายตาย